สวัสดีค่ะ เช้านี้มีหมอกนะคะ ก็เลยนำภาพมาฝากนะคะ อันนี้มุมไกลเนาะ มุมไกลนะคะ ก็ กำลังขึ้น กำลังขึ้นสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกนั้นสวย วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องเวลาแล้วกันนะคะ ไม่รู้จะหาอะไรมามาฝากนะคะ ก็เรื่องเวลานะคะว่าเอ๊ะวันหนึ่งเนี่ยทุกคนมีเวลาเท่ากันนะคะ ก็คือวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ ก็มีเวลาเท่ากัน ดังนั้น เวลาเรา แบ่งเวลานะคะ ก็ต้องแบ่งต้องแบ่งให้เป็นนะว่า เราจะให้ความสำคัญกับอะไร เอาเป็นอันดับแรกนะคะอันดับรองอันดับลงไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะคะคุณ เอ่อคุณพยายามจะโยงมาเรื่องเอ่อการแบ่งเวลาออกกำลังกายนะคะ แต่ไม่รู้จะโยงยังไงนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ แบ่งเวลาให้เป็นแล้วเสร็จแล้ว เอ่อ คนส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ เอ่อ เอ่ออะไรนะ ให้ความสำคัญกับ กับเรื่องอื่นๆนะคะ แล้วก็เอาเรื่องสุขภาพไว้หลังสุดนะคะ ดังนั้นคุณก็เห็นว่า มันมันไม่ใช่ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะ เพราะว่าทุกคนคิดไม่เหมือนกัน แล้วทุกคนอาจจะบอกว่า ก็ภาภาระฉันเยอะนะคะ ภาระ ในความรับผิดชอบของฉันมันเยอะนะคะ พูดไปอาจจะหอบไปนะคะ เพราะว่า เดินอยู่เนาะ เดินอยู่ เอ่อ อะไรนะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ฉันเยอะ ฉันเป็นหัวหน้าครอบครัว ฉันเป็น เอ่อ เอ่ออะไรนะ คนเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของครอบครัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ นั่นแหละนะคะ คุณพรก็เลย พยายามยกมันตรงนี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเมื่อวานนี้นะคะ เอ่อ พี่พี่สาวนะคะ เขาก็ได้เจอกับคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ข้างสวนนี่แหละนะคะ ก็ได้เจอกันค่อนข้างบ่อยนะคะ พอดีเขาไม่สบาย <coughs> เขาไม่สบายเนาะ แล้วเขาก็ คุยกับพี่หลายวันแล้วแหละว่าไม่สบายนู่นนี่นะ เขาก็บ่นๆเนาะ เสร็จแล้วเมื่อวานนะคะ พี่สาวก็บอกว่าเป็นไงบ้างไม่สบายหายยัง นะคะ เขาก็บอกว่า ยังสิก็ยังไม่ไปหาหมอ อ้าวทำไมไปหาทำไมไม่พบแพทย์ พี่สาวก็ถามแบบนี้เนาะ เขาก็บอกว่าไม่มีเวลา อ้าว ทำไมไม่มีเวลาล่ะนะคะ คนเราก็ มัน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 ต้องเอ่อสุขภาพต้องสำคัญกว่าไหมอะเพราะว่าเราจะต้องไปพบแพทย์ก่อนเนาะ เอาทิ้งงานไว้ก่อนนะคะ วางงานไว้ก่อนไม่ใช่ทิ้ง พูดผิด วางงานไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อย เอ่อแล้วค่อยว่ากันนะคะ แล้วค่อยมาสานต่อเรื่องงานเนาะ <laughs> ไม่ใช่ว่า จะเอาแบบว่า อย่างนั้นเนาะ แต่อย่างอย่างที่บอกแหละ คนเราเขาก็ คิดไม่เหมือนกันเนาะ ไม่มีใครคิดเหมือนใครนะคะ ไม่มีใครคิดเหมือนใคร เพราะว่า สิทธิ์ของแต่ละคนเนาะสิทธิ์ของแต่ละคนที่ที่ทุกคนก็มีมีมีสิทธิ์ที่จะคิดแตกต่างนะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ก็พยายามจัดสรรนะคะให้ คิดคิดดีๆนะเพราะเพราะบางคนนะคะรอรอจนหมอ รอจนหมอหมอสั่งนะคะ บางคนนะคือเท่าที่ได้ยินได้ฟังได้สัมผัสมานะคะบางคนก็ รอจนไปพบแพทย์นะแพทย์ก็บอกว่า แพทย์ก็บอกว่า อุ๊ยคุณเป็น อย่างนี้นะหนึ่งสองสามนะคะคุณควรจะออกกำลังกายบ้างคุณควรจะทำนี่หนึ่งสองสามบ้างนะอะไรเงี้ยหมอแนะนำมานะคะถึงวันนั้นน่ะเขาถึงจะ เอ่อ หันมานะคะหันมาทำ ตามที่หมอสั่งเนาะ เมื่อถึงเวลานั้นนะคะบางคนอาจจะมันอาจจะสายเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะที่ส่วนตัวนะคะ ก็อยากให้แบ่งเวลา นิดหนึ่งพอดีควรออกกำลังกายไงก็เลยไม่รู้จะคุยอะไรให้ฟังนะคะพยายามที่จะโยงมาเรื่องนี้แหละนะคะ โอเคนะคะ พอละแค่นี้พอไปเดี๋ยวจะเครียดนะคะ โอเคค่ะ ก็ เดินเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ ไปก่อนนะคะทุกคนก็ ขอพูดสั้นๆพอนะคะเดี๋ยวจะเครียดเนาะ แล้วก็ไม่ต้องสาระมากมายอะไรนะคะก็ เดินออกกำลังกายชิวๆนะคะเช้าๆนะคะ ไม่มีอะไรมากพรก็จะเดิน เดินแบบนี้นะคะอย่างไม่มีเวลาเลยก็จะประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะแต่ถ้ามีเวลาก็สี่สิบห้านาทีนะคะสี่สิบห้านาทีนะคะบางทีก็สี่สิบนาทีนะคะสำหรับการเดินนะคะ แต่หลังจากนั้นก็ ก็ย่ำเท้านะคะย่ำเท้ากับ เดินบนบนพื้นหญ้านะคะแต่เดินที่สวนเนี่ยมันค่อนข้างจะเดินยากนะคะ เดินยากเนื่องจากมันมีหนามเนาะ มันมีหนามเพราะว่าเราเดินเท้าเปล่า สักสิบนาทีนะคะประมาณนี้ควรก็จะแบ่งเวลาแบบนี้เนาะ นั่นแหละนะคะ หลังจากนั้นพอเข้าบ้านเสร็จ ก็ค่อยไปทำโยคะนะคะบางวันก็ถ้าตื่นเช้ามากๆก็ ทำโยคะก่อนเลยตื่นมาปุ๊บ ทำบนที่นอนเลยนะคะ ทำโยคะ ก่อนนะคะแล้วค่อยมาเดินแต่ถ้าตื่นสายก็รีบมาเดินก่อนแล้วก็ไปทำโยคะ ปิดท้ายนะคะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็ใช้เวลารวมๆแล้วก็ เอ่อ ก็เป็นชั่วโมงนะคะรวมๆแล้วเนาะ ประมาณนั้นนะคะ เดินอย่างนี้แหละนะคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ <laughs> บางคนก็ ก็งานยุ่งยุ่งนะคะ บางคนก็งานว่างว่างงานนะคะ คนเราก็ ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเนาะ ได้ยินเสียงนกด้วย นกเยอะนะคะแถวนี้ เดินไปหอบไป ถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่ถึงกับเหนื่อยนะคะ ไม่ถึงกับเหนื่อย ก็แค่เดินเดินไวเนาะ ไม่ได้วิ่งนะคะ ไม่ได้วิ่ง เพราะอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่าการวิ่งนี่มันมันจะ เกิดการกระแทกนะคะ เกิดการกระแทก สำหรับคน เอ่อ วัยรุ่นวัยรุ่นนะ อันนั้นอะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร แต่ถ้า เอ่อ เอ่ออะไรเขาเรียกอะไรนะสามสิบอัพแล้วนะก็ก็อย่าวิ่งเลยนะคะ อย่าวิ่งเลย แล้วก็ถนอมตรงข้อเข่าไว้เนาะ ข้อเข่าไว้ ข้อข้อต่อนะคะ มันจะเกิดการกระแทก นั่นเองเนาะ ก็อย่าวิ่ง แค่เดินไวก็ ก็หรูแล้วล่ะนะคะ ก็ขยันขยันหน่อย <laughs> ทำทุกวัน เพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อสุขภาพท่องไว้ท่องไว้ ไม่งั้นจะขี้เกียจนะคะ <laughs> นอนบิดไปบิดมา บิดไปบิดมา ไม่ยอมตื่นจากที่นอนเนาะ ถ้าเทียบการนอนอยู่บนที่นอนกับ การลุกขึ้นมา เดินหรือมาทำกิจกรรมนี่มันก็ มันจะคนละเรื่องเลยเนาะ <laughs> ใครก็รักสบายทั้งนั้นแหละเนาะ อัน อันนี้ก็ชวนคุยไปเรื่อยนะคะ เพราะว่า ยังเดินไม่เสร็จเนาะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะทุกขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟพบกันคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ